ชื่อไปได้นะ
ชื่อแบบเกาหลีเนาะ ฮะ ไม่รู้สิ ไม่รู้อ่ะก็ชอบอ่ะ
เออ เออก็ชอบอ่ะ
ตอนนั้นนะตอนนั้น ก็ <laughs> ขำอะไรจีจี้ ก็ตอนนั้นพอ ข่าวแพร่ว่าไว้ เฮ้ย เป็นแฟนกับจีจี้เหรออะไรอย่างนี้ แล้วจะมี เด็กห้อง6ครับของไบร์ทนี่ตอนนั้นอยู่ม.2ห้อง4ของไบร์ทห้อง4แล้วก็มีเด็กห้อง6พานักเลงมา เข้ามาในห้องเลย ไบร์ทก็กำลัง พักเที่ยงอยู่กินขนมอะไรอย่างนี้ซื้อขึ้นมากินอะไรอย่างนี้ ไอ้ไบร์ท มึงชอบจีจี้เหรอ จริงๆจริงๆอย่างนี้เลย มึงชอบจีจี้เหรอ แล้วก็พารุ่นพี่มาครับพารุ่นพี่มา กี่คนได้ประมาณ 5-6 คน แล้ว โอ้โหแบบตอนนั้นแบบอยู่หลังห้องอ่ะเพื่อนแบบหุ้ยอะไรวะอะไรวะมีอะไรวะ ไปก็คนเดียวเลยครับโดนล้อมอยู่6 คน อะไรอ๋อ รุ่นพี่ในนั้นคนหนึ่งมีกระซิบกระซิบกระซิบอ๋อไอ